ด้านหลัง นะฮะผมนะฮะด้านหลังเป็นตัว M ตัว M นี้ตอนนี้ คนไทยกำลังตื่นเต้น กับคำว่า Metaverse นะครับ งานผมนี่เป็นงานที่ อาจจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับ Metaverse นะครับ Metaverse นั้นเป็นเทคโนโลยี ที่จะพาคนไปอยู่ในโลกเสมือน นะครับ แล้วก็ไปทำมาหากินในโลกเสมือนด้วย ดังนั้นมนุษย์นี่จะมีเวลา ในโลกจริงน้อยลงแต่ไปอยู่โลกเสมือนมากขึ้น อันนี้ ถือว่า เป็นความ ใช้คำว่า มัน พิกลพิการหรือผิดเพี้ยน นะฮะ ซึ่งผลดีผลเสีย ก็คงจะนึกกันออกนะฮะ เราเวลาทั้งหมดไปอยู่ใน โลกเสมือนซะมากกว่า คือไม่ได้ห้ามไม่ได้ต่อต้านนะหมายว่า มันจะไปอยู่ซะมาก เกินไป การทำธุรกรรมอะไรจะไปอยู่ที่นั่นหมดเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน งานผมนั้นเป็นงานที่เปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเหมือนกัน นะฮะ มาเปลี่ยนแบบ เน้น ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ คือความเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่สูงเหนือกว่า เทคโนโลยี นะแต่ว่าในโลกความจริงนั้นเทคโนโลยีอยู่สูงกว่ามนุษย์มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่ามันมีทุน นายทุนหรือว่ากลุ่ม ที่ควบคุมการเงินของโลกเนี่ยเขา กำลังควบคุมเทคโนโลยีอยู่เพราะเขาคุมการเงินอยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องคุมเทคโนโลยีไปด้วย นะครับ เมื่อคุมเทคโนโลยี ก็สามารถที่จะคุมรัฐได้ รัฐแทบจะ ทำอะไร ยากลำบากเพราะว่า เอกชน มีทุน สามารถที่จะ สร้างแพลตฟอร์มต่างๆที่ประชาชนต้องไปพึ่งพาอาศัย เป็นแบบนี้โลกมันจะเป็นแบบนี้ โลกมันจะอัตโนมัติมากขึ้น นะฮะมันจะอยู่ในภายใต้การคุมของ นายทุน นะอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเตรียมไว้แล้วนะครับ นายทุนทั้งหลายก็เตรียม คุมโลก ยุคใหม่ ด้วยการ คุมเทคโนโลยี ก็จะได้โลกใหม่ ทั้งโลกเลยเป็นแบบนี้นะฮะ แล้ว ชาวบ้านทำไง ก็จะเป็น ต้องใช้คำว่าเป็นทาสยุคใหม่เลยเราเป็นทาสมาตั้งแต่สมัยโบราณก็ยังจะเป็นทาสกันต่อไป นะครับ <laughs> นะครับเป็นแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ มนุษย์ตอนนี้หรือประชาชนตอนนี้ ต้องมาทบทวนแล้วพูดคุยแล้วตกลงกันใหม่ละ แล้วก็ต้องเลือกเส้นทางด้วยนะครับ ผมได้แก้ทางว่างั้นเถอะ ผมมาออกแบบ วิถีชีวิตใหม่ นะ ไลฟ์สไตล์ใหม่ เน้นความเป็นมนุษย์ มากกว่าเทคโนโลยี แต่ไม่ได้ปิดกั้นเทคโนโลยีหมายว่าเทคโนโลยีก็ให้มันพัฒนาไป แต่ให้มันมีอิทธิพลมีผลต่อชีวิตมนุษย์หรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่นี่กำหนดให้มีอยู่แค่1 ใน 4นั่นเอง นะไม่ใช่ 100% อย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ ถ้าเผื่อไม่ทำอะไรตามที่ผมออกแบบไว้เนี่ยไม่เดินตามเส้นทางที่ผมได้ออกแบบไว้เนี่ย นะมวลมนุษยชาติทั้งโลกทั้งใบเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ เทคโนโลยี อยู่ภายใต้ทุนอีกต่างหาก 100% เต็มนั่นคือเป็นทาสกันทั้งโลก เป็นทาสกันทั้งโลกเลยนะฮะ ดังนั้นการที่มาแก้ทางมันเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นยิ่งใหญ่และเร่งด่วนที่ต้องรีบแสดงออก และรีบไปยึดแพลตฟอร์มเพราะโลกในยุค AI นี้ ต้องรีบไปยึดแพลตฟอร์มให้ได้ก่อนเร็วไวก่อนที่กลุ่มทุนจะยึดแพลตฟอร์ม ของโลกไปได้ นะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องตื่นทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลกเลยแต่ว่า เรายังไม่ปลุกทั้งโลก แต่เราจะทำประเทศของเราให้เป็นต้นแบบก่อน โดยประชาชนนี่แหละครับ พลิกกับพลิกเปลี่ยนใหม่ ปฏิวัติใหม่เลยคือมาปฏิวัติเป็นผู้ปกครองตัวเองไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าทุนใหญ่ๆนี่มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีรัฐบาลอยู่ ต้องมีคณะรัฐบาล มาจากการเลือกตั้ง แต่ผมมาแก้ทางมัน หรือพูดง่ายๆเรียกง่ายๆไปเลยก็ได้ผมเป็นเทรนเนอร์นักมวย ผมมาวางเส้นทางใหม่แก้ทางมวย ที่เราจะขึ้นไปชิงแชมป์ สมมติแชมป์ตอนนี้นะฮะก็คือทุนนิยมนั่นเอง ทุนนิยมเป็นแชมป์อยู่ โดยมีกลุ่มทุนสนับสนุน อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับ ได้เป็นแชมป์อยู่ ทำหน้าที่เป็นแบบ capitalism นะกระจายเม็ดเงินควบคุมเม็ดเงินโลกอยู่ นี่คือทุนนิยมนะฮะเป็นอยู่ขณะนี้ แล้วเขาก็กำลังปรับเปลี่ยน ผสมผสานรวมกลุ่มกันอะไรเงี้ย เกิดเป็น เรื่องราวใหม่แพลตฟอร์มใหม่ เขากำลังทำอยู่นะฮะ ยังไม่เสร็จ กำลังทำ ในขณะที่เขากำลังทำเนี่ยผมมีแผนแก้ทางเรียบร้อยแล้ว นะคล้ายๆมีแผน แก้เรียบร้อยแล้วอ่ะนะเรียบร้อยหมายว่า เราจะจำกัดให้มันอยู่แค่1 ใน 4เนี่ย นะไม่มีใครคิดหรอก ที่นี่คิดจำกัดให้มันอยู่1 ใน 4แล้วเอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ย3 ใน 4ใหญ่กว่าเทคโนโลยี ซึ่งท่านอาจคิดว่าโอ้โหบ้าบอแล้วคุณจะมาหยุดอะไรมันได้ นะ จริงๆแล้วการหยุดง่ายจะตายไปเพราะว่าไอ้ทุนใหญ่ๆมันอยู่ได้เพราะประชาชนนี่แหละครับที่เป็นทาสอ่ะ มันอยู่ที่ทาสก็เหมือนกับ นายทาสอ่ะนายทาสอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเผื่อทาส พลิกตัวปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แล้วทาส มากำหนดเส้นทางเองเลยมาเป็นทุนเองเลย เรื่องผมพลิกกลับให้ประชาชนเนี่ยมาเป็นผู้ปกครองตัวเองเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มี การเมืองแบบ ที่เรารู้จักอีกต่อไปแล้วไม่มีอีกเลย มันกลายเป็นประชาชนเนี่ยมารับผิดชอบประเทศเอง นะมารับผิดชอบประเทศเองนะครับ แล้วก็มีการเงินของตัวเอง และมีระบบการค้าของตัวเอง และในเมื่อประชาชนเป็นผู้บริโภคอ่ะเป็นตัวรัฐบาลเป็นตัว แล้วมีระบบการค้าของตัวเอง ทุกอย่างมันอยู่ในมือประชาชนแล้วนะ เข้าใจที่ผมพูดอธิบายนี่ไหมครับ คือถ้าท่านอยู่เฉยๆท่านก็จะเสร็จพวกที่สร้างแพลตฟอร์มพวกนายทุนทั้งหลายเขาสร้างแพลตฟอร์มกันอยู่ อย่างยุคอนาคตหลังโควิดนี่ก็ต้องเป็นยุคอัตโนมัติหมด รถยนต์อัตโนมัติทุกอย่างอัตโนมัติ ทุกอย่างท่านเรียบร้อย เพียงแต่ ถ่ายภาพใบหน้าแค่นั้นเองเรียกว่าเรียบร้อยหมดเลย นะใบหน้ามันคือข้อมูลทั้งหมด นะครับ เมื่อได้ใบหน้าแล้วเขารู้แล้วท่านเป็นใครคือใคร แยกแยะได้ เอาท่านไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ได้ หลอกล่อให้ท่านไปสมัครอะไรก็ได้ท่านก็ทำธุรกิจธุรกรรม เสร็จเขาอยู่ดี แต่ผมก็จะใช้เหมือนกันใช้ใบหน้าเหมือนกันแต่ว่าลงแล้วมาสมัครกลายเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตมันผิดกันตรงเนี้ย มันผิดตรงนี้นะฮะแต่ถ้าท่านไม่เลือกเส้นทางผมท่านก็จะเป็นประชาชนคือเป็นทาสไปตลอดชีวิต ผิดกันนะท่านเลือกให้ถูกนะฮะ <laughs> ถ้าเลือกเส้นทางผมนี่คือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตประชาชนทั้งประเทศเป็นตัวรัฐบาลเลยไปทั้งประเทศ ไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปไม่มีผู้รับใช้ทุนนิยม นะเป็นตัวประชาชนนี่แหละครับ แล้วตัวประชาชนนี่แหละครับเป็นผู้ที่จะซื้อสินค้ามันหรือไม่จะใช้บริการของพวกทุนนิยมหรือไม่มันอยู่ที่ประชาชน เข้าใจเห็นภาพไหมฮะ อยู่ที่เรา เป็นผู้ ยอมเป็นทาสไหมถ้าเราไม่เป็นทาสในเมื่อท่านเป็นรัฐบาลตลอดกาลท่านก็ไม่เป็นทาสแล้วเนี่ย เมื่อเป็นทาสแล้วท่าน ทำระบบการค้าท่านก็สั่งซื้อในระบบของท่านเองจะไปซื้อทำไมของนายทุน เข้าใจไหมฮะท่านก็ซื้อในระบบของตัวเองซึ่งระบบของตัวเองนั้นเป็นยังไง จ่ายล่วงหน้าไปเลย เพราะเวลาท่านเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ท่านจะมีทุนสำรองบุคคล คนละ12ล้านบาทที่นี่มีทุนให้ประชาชนคนละ12ล้านบาท12ล้านบาทท่านก็ไปทำธุรกิจธุรกรรมซื้อขายสินค้าในระบบของตัวเองระบบการค้าของตัวเองนะ แล้วระบบการค้าของตัวเองก็จะเจริญมั่งคั่งเงินก็สะพัดหมุนไปตลอด เมื่อเงินหมุนไปตลอด GDP ของระบบท่านก็แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ ก็ทำให้การบริโภคภายในประเทศแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ อย่างนี้ต่างหากจึงจะเรียกว่าแก้ทางมวยของทุนนิยมนั่นเอง คือประชาชนมาเป็นรัฐบาลตลอดกาล และประชาชนนั่นแหละทำระบบการค้าของตัวเอง สั่งซื้อสินค้าในระบบของตัวเองไม่ไปซื้อของทุนนิยมเลย แค่นี้ทุนนิยมก็ตายแล้วสินค้าของประชาชนเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมหมด เกรดพรีเมียมหมดของดีของดีเลิศ นะเป็นแบบนี้ มันจึงทำให้ประชาชนนั้นเป็นทั้งรัฐบาลเป็นทั้ง พ่อค้าเป็นทั้งนักอุตสาหกรรมผลิตด้วยนะครับเป็นทั้งผู้มีวิถีชีวิตมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่เป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ แต่ผู้ที่มารับใช้ศักดิ์ศรีของมนุษย์คือเทคโนโลยีครับเทคโนโลยีมารับใช้ แล้วมันมีอิทธิพลอยู่เพียงแค่1 ใน 4เท่านั้นเอง แล้วถ้าเผื่อมันจะมีอิทธิพลมากมายที่เราจำเป็นต้องพึ่งพามัน ก็พึ่งพาเพียงแค่ เพิ่มอีก1 ใน 4ก็เป็น2 ใน 4คือจะจำกัดมันได้เต็มที่ให้มันโตเต็มที่แค่2 ใน 4ให้2ครึ่งหนึ่งอะนะ คือก่อนหนึ่งต้องจำกัดมันก่อน1 ใน 4อันนี้เป็นมาตรฐานต้องจำกัดก่อนมันอยู่1 ใน 4แต่ถ้ามันจะโตแล้วเราจะไปต้องพึ่งพามันก็พึ่งพาให้มันได้แค่1 ใน 2ไม่เกิน1 ใน 2บางอย่างบางเรื่องบางเคสบางกรณีสามารถเลยได้ เป็น3 ใน 4ก็ได้แต่ว่าชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็กลับมาอยู่1 ใน 2เหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะต้องทำอย่างนี้ต้องมีมาตรฐานอย่างนี้ต้องกำหนดอย่างนี้นะครับทีนี้จะกำหนดให้เขาอยู่ใน1 ใน 4ได้ยังไงเทคโนโลยีทั้งหลาย ที่นี่กำหนดอย่างนี้ฮะ เพราะว่าในแพลตฟอร์มผมเนี่ยมันมี4แพลตฟอร์มที่ต้องสร้างไอ้4แพลตฟอร์มนี่แพลตฟอร์มที่1คือระบบการปกครอง มันไม่ใช่ประชาธิปไตยและไม่ใช่เผด็จการ แต่มันเป็นธรรมาธิปไตยเป็นการปกครองแบบใหม่ของโลกที่ประเทศไทยจะปกครองให้ชาวโลกได้ดูเป็นระบบใหม่ ของประเทศไทยเองผมออกแบบให้เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าธรรมาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งก็คือประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยแบบชั้นสูง ประชาธิปไตยชั้นสูงกับชั้นล่างต่างกันตรงไหนประชาธิปไตยชั้นล่างก็คือประชาธิปไตยที่มีจิตใจสามัญก็คือทุนนิยมเองจิตใจมันสามัญมันต้องการ ทรัพยากรต้องการกำไรทั้งหมดโลกจะเสียหายอย่างไรไม่สนใจประชาชนจะอดอยากหมดศักดิ์ศรีอย่างไรไม่สนใจจะตายก็ไม่สนใจนั่นคือทุนนิยม มันจึงมีจิตใจต่ำทรามจึงเป็นประชาธิปไตยชั้นล่าง แต่ประชาชนสูงนั้นนึกถึงประชาชนเป็นหลัก ประชาชนสูงอ่ะ นึกถึงประชาชนสูงเลยอ่ะนะประชาชนนี่มีค่าเท่ากับมนุษย์ทองคำอ่ะ จึงตีมูลค่าประชาชนคนละ12ล้านบาทเลยเห็นไหมเห็นผมตามไหมที่นี่ตีมูลค่าประชาชน12ล้านบาทแล้วให้เป็นผู้ปกครองตนเองเลย อย่างนี้มันมีศักดิ์ศรีสูงกว่ามีเงินทุนอีกต่างหาก นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีระบบการค้าของตัวเอง มันก็ โอ้โห ทุนนิยมมันทำอะไรไม่ได้เลย มันอยู่ที่ท่านจะเลือกเส้นทางไหนล่ะเลือก ถ้าเลือกของผมนี่ก็เรียกรถแบบ2พอรถแบบ1รัฐบาลตู่ เป็นแบบเผด็จการ นะ ส่วนของผมเป็นแบบ ประชาชนเป็นธรรมาธิปไตยนะเป็นคนละระบบคนละระบอบกัน เพราะฉะนั้นท่านก็เลือกรถแบบ2ของผมเสียเพราะรถแบบ2มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ให้ทุนสำรองประชาชน เมื่อทุนประชาชนมีทุนสำรองก็ซื้อสินค้าเกรดพรีเมียม ในระบบการค้าของตัวเองเงินก็ กระจายไปยังตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายทางตั้งแต่วัตถุดิบถึงผู้ซื้อ นะ เรียกว่าได้เฉลี่ยเท่าเทียมกันไม่มีใครได้ 1% ผูกขาดเหมือนอย่างทุนนิยมซึ่งมันเป็น 1% ผูกขาด นะมันจะมีตัวเงินจะไหลไปยัง ไอ้1%ผูกขาดนะ แต่ที่นี่ไม่ที่นี่กระจายไปหมดเลย กระจายเท่าเทียมกัน ไม่มีใครผูกขาดเป็นแบบนี้ จึงทำให้การค้าการขายของประชาชนนั้นมันแข็งแกร่ง ยิ่งใหญ่เหนือกว่า ของทุนนิยม นั่นเองนะครับ นะฮะแบบนี้ เราจะต้องเรียนรู้ระบบระบอบใหม่นะฮะ เพื่อ สร้าง ศักดิ์ศรีของมนุษย์มี3ใน4นะครับทีนี้ไอ้แพลตฟอร์มที่4แพลตฟอร์มทั้ง4ของผมเนี่ยแพลตฟอร์มที่1เป็นระบบระบอบแพลตฟอร์มที่2เป็นมนุษย์มีศักดิ์ศรีแพลตฟอร์มที่3ก็คือระบบการค้าที่มอง ที่ต้องสร้างเมือง4สไตล์นะครับ ระบบการค้านี้ต้องสร้างเมือง4สไตล์นะฮะ สไตล์ที่1คือไฮเทคนั่นเองให้มันมีอยู่แค่1ใน4นั่นไงที่นี่กำหนดให้ไฮเทค มีแค่1ใน4นั่นเองนะครับกำหนดเลยส่วนสไตล์ที่2เป็นเมืองย้อนยุคเป็นเมืองย้อนยุคไปในยุคโบราณ นะท่านจะมีวิถีชีวิตอยู่ในยุคโบราณในเมืองโบราณของท่าน ซึ่งประเทศไทยกำหนดยุคกรุงศรีอยุธยา กับยุคกึ่งพุทธกาล ก็คือปี 2500 นั่นเองนะครับ เรากำหนดไว้2ยุค แล้วแต่ละ ไอ้เมืองอย่างเงี้ยท่านก็จะมีทุนสำรองอยู่ 200,000 นะครับ เมืองสี่สไตล์ท่านจะมีทุนสำรองคนละ 200,000นะ มาจากไอ้12 ล้านนะแต่มันกระจายเป็น12 ล้านกระจายเงินเป็นแบบไหนยังไงไปดูรายละเอียดจะมีบอกว่า เอาเงินไปทำอะไรเป็นอะไรเงี้ยไปดูรายละเอียดแต่ว่า แจ้งให้ทราบกันว่า เมืองสี่สไตล์นี่แหละมันจะกำหนดให้ไฮเทคมีแค่1ใน4มันจะถูกย่อส่วนเหลือ1ใน4ส่วนอีก3ใน4จะเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่อย่างเป็นมนุษย์ อย่างเช่นท่านไปอยู่เมืองย้อนยุคอย่างเงี้ย นะครับ เมืองย้อนยุคท่านก็มีทุนสำรองอยู่200,000แล้วเข้าไปทำธุรกิจธุรกรรมได้เลยทำมาหากินได้ ไปอยู่นั่น แต่ทุกคนต้องหมุนเวียนนะไม่ใช่ไปอยู่ตายตัวไปเลยหมุนเวียนกันไม่เกิน4 ปีต้องหมุนเวียนกันนะครับเป็นแบบนี้ หมุนเวียนกันมาอยู่เมืองไฮเทค บ้าง ปี2 ปีอะไรเงี้ยนะแล้วก็กลับไปอยู่เมืองย้อนยุค2 ปีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ส่วนอีก เมืองที่3นั้นสไตล์ที่3นั้นเป็นเมืองรักษาเยียวยาโลกคือหมายว่าเราเข้าไปนี่ไปทำหน้าที่ รักษาเยียวยาโลกเราผลิตออกซิเจนให้กับโลกเช่นไปอยู่ตามทะเลอยู่ เป็นบ้านอยู่ในทะเลอยู่ใต้ทะเล นะครับ เป็นมนุษย์อยู่ใต้น้ำ มันคือจะมีบ้านลอยน้ำอยู่บนบกแล้วก็อยู่ใต้ทะเลทำหน้าที่เดินทางอยู่ทะเลดูแลทะเลรักษาทะเลผลิตออกซิเจนให้กับโลก แล้วก็เมืองในป่าเหมือนกันป่าเขาเหมือนกันที่ไปอยู่ในป่าแต่ไม่ทำอะไรป่าแต่รักษาป่าอย่างเงี้ย เป็นการเยียวยารักษาโลกอันนี้เป็นเมืองแบบ ตามภูมิศาสตร์ ส่วนเมืองที่4สไตล์ที่4เป็นเมืองของมนุษย์อยู่อย่าง อยู่ด้วยกล้ามเนื้อของมนุษย์หมายว่าอยู่อย่างศักดิ์ศรีของมนุษย์เป็นเมืองกีฬา เน้นกีฬาเน้นการ ต่อสู้เน้นการทำด้วย ร่างกายของมนุษย์เองศักดิ์ศรีของมนุษย์นะแล้วก็เป็นเมืองบันเทิงนะแล้วก็เมืองสุขภาพอย่างเงี้ย อันนี้เมืองที่4นะ เมืองที่หนึ่งเป็นเมืองไฮเทคก็อย่างที่เราอยู่ในเมือง 5G 6G ที่มันจะต้องเกิดก็ต้องปล่อยมันเกิด แต่ให้มันอยู่1 ใน 4เท่านั้นเอง ส่วนเมืองย้อนยุคเรากลับไปอยู่เมืองย้อนยุคไม่ต้องคำนึงถึงความไฮเทค ไม่ต้องไปเลยท่านปล่อยไปตัวเปล่าถอดเสื้อผ้าเสร็จก็เข้าไปเขตนั้นไปรับเสื้อผ้าใหม่เงินทุนท่านก็มีท่านจะไปทำอะไรก็แสดงแจ้งวัตถุประสงค์นะครับ แล้ว ก็อยู่ไปเลย2 ปีก็ย้ายออกมานะครับ เสร็จแล้วก็มาอยู่เมือง ใต้น้ำในป่าเขาอย่างเงี้ยก็ท่านเลือกเอาไปนะ อยู่อย่างละปีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนเวียนมาเมืองกีฬาอย่างเงี้ยไอ้สี่สไตล์ทุกคนจะหมุนเวียนกันหมดเนี่ย อันนี้คือโลกของมนุษย์ที่แท้จริง ต้องมีสี่สไตล์นี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ โดยไม่พึ่งพาเมตาเวิร์สเลย นี่เป็นของจริงที่ท่านเข้าไปอยู่มีชีวิตจริง ในโลกนั้นทำมาหากินในโลกใหม่ ไม่ต้องไปใช้โลกเสมือนเมตาเวิร์สเลยอย่างที่ผม ขึ้นภาพหัวตอนแรก ไอ้เรื่องสี่สไตล์นี้เป็นหัวใจสำคัญของระบบระบอบผม คือเน้นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เป็นหลัก ไม่เน้นเทคโนโลยี แต่ก็ไม่ anti ไม่ต่อต้าน ก็ปล่อยเทคโนโลยีคือมีแต่มีมารับใช้ไง มีมารับใช้มีอิทธิพลได้เพียง1 ใน 4ไม่เกินครึ่งหนึ่ง นะครับ แบบนี้จึงจะเรียกว่าการปกครองแบบ ธรรมาธิปไตยที่ใช้หลัก มนุษยธรรม ระบอบมันจึงชื่อว่าระบอบ Absolute Humanity Regime นะคือจะมี 4 คณะกรรมการ คณะกรรมการโดยมารยาทควรเสนอไหมเรื่องราวเหล่านี้ควรทำไหม คณะกรรมการที่ 2 คณะกรรมการก็คือจริยธรรมในเรื่องนั้นเป็นอย่างไร มันจะมีมาตรฐานออกมา แล้ว ก็จะมีคณะกรรมการที่ 3 คือคณะกรรมการคุณธรรมอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะบางอย่างคนอาจจะ จริยธรรมไม่สนใจ ก็ต้องมาดูว่ามีคุณธรรมแค่ไหนขัดแย้งแค่ไหนกับ ประเพณีวัฒนธรรม นะฮะ แล้วก็อันที่สุดท้ายก็คือมนุษยธรรม หลักอันเนี้ยของประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยขัดกับ หลักมนุษยธรรมไหมละเมิดมนุษยธรรมไหมอย่างเงี้ยมันเป็นหลักที่สามที่สี่อันสุดท้าย เหมือนศาลฎีกาสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ย ผ่านสี่คณะกรรมการนี้ แล้วก็จะเป็นคำตอบได้ว่า say yes หรือไม่ say yes นะครับอันเนี้ย อะไรก็เสนอมาได้ แต่ว่าเจอสี่คณะกรรมการเขาจะพิจารณาผ่านไม่ผ่านอยู่ตรงนี้ฮะนะ อยู่ตรงนี้ความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์เนี่ย จะถูกละเมิดไม่ได้ เพราะระบอบมันบอกอยู่แล้ว absolute humanity regime นะเป็นระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิ์สมบูรณ์เลย ค้ำสิทธิ์สมบูรณ์นะด้วยหลักมนุษยธรรม นะครับ เอาละนี่แหละคือเรื่องราวใหม่ที่ ท่านควรจะต้องเรียนรู้ในระบบระบอบที่ผมออกแบบใหม่ ในขณะที่โลกเขากำลัง ไม่รู้จะไปที่ทางไหนกำลังเซตตัวอยู่ เราประเทศไทยเนี่ย ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วไงเพียงแต่ท่าน say yes แค่นั้นเราจะได้เกิดเร็ว แล้วมันต้องรีบเกิดเพราะว่าโลกยุคใหม่ ต้องรีบไปยึดแพลตฟอร์ม เพื่อจะ win take all ทั้งหมด ถ้าช้ามันไม่ได้มันเสร็จ ต้องรีบไปเอานะฮะอย่างเงี้ย ก็ขอเชิญเขาเรียนรู้คลิปต่างๆของผมเป็นตอนไปนะครับ ดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วก็มาสมัครเป็นสี่ภูมิพล สมัครเป็นสี่พลก็คือถ่ายใบหน้าแล้วก็เข้าก็ได้สมัครแล้วนะฮะท่านก็จะได้พร้อมจะได้สิทธิ์เป็นประชาชนไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นคนไทยตัวจริงนั่นเองปกติเราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นะทุกวันนี้เพราะเราอยู่ในประเทศไทยปลอมไงปลอมมาตั้ง90 ปีจะเป็นที่จะต้อง ทิ้งแล้วก็ สร้างใหม่อุบัติการใหม่ เป็นอุบัติการใหม่ ผมเรียกว่า Big Bang ไทย People Rule ต่อไปนี้จะเป็นการปกครองแบบ ประชาชนชาวไทยที่เป็นประชาชนไทยมหาอำนาจและเป็นคนไทยตัวจริง ซึ่งต่อไปมันเป็น Big Bang ขยายกระจายไปทั่วโลก แล้วเราจะหาชาติสมาชิก หากลุ่มชาติสมาชิกต่างๆมาเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง กลุ่มชาติกัลยาณมิตรก็จะเป็นกลุ่มการค้าใหม่ ที่ประเทศไทยวางรากฐานการเป็น จักรพรรดิราชนั่นเองเราก็ต้องรับสมัครชาติสมาชิกกันนะเป็นกลุ่มกัลยาณมิตร อันนี้เป็นบทบาทและหน้าที่ของประเทศไทยที่ต้อง เปิดตัวต่อเวทีโลกแบบนี้คือผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้หมดแล้ว นะครับขอเชิญเข้าเรียนรู้นะครับ แล้วก็เชิญศิลปินทั้งหลายอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลายนักกีฬาทั้งหลาย นะผู้มีอิทธิพลต่อประชาชนทั้งหลายนะครับก็มา รับงานผมว่าไงรับงานผมเพราะถือว่าเป็นความก้าวหน้าก้าวล้ำล้ำยุคล้ำสมัยพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งเป็นบทบาทของประเทศไทยที่จะ แสดงตัวแสดงตนต่อเวทีโลก อันเนี้ย ท่านมารับได้เลยในช่วงที่ ยังไม่มีงาน แสดงอะไรเงี้ย รับไปแล้วก็พูดคุย สนุกสนานกับ แฟนคลับของท่าน พบปะจะเจอกันพูดคุยสนุกสนานกันนะครับ แล้วก็ รับใบแสดงเจตจำนงของแฟนคลับท่านแล้วก็เอาใบแสดงเจตจำนงนั้นมา ขึ้นเงินได้กับกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ซึ่ง เตรียมหาเม็ดเงินไว้ให้แล้วหาเม็ดเงินได้อย่างไรขอเชิญก็ดูรายละเอียดเป็นตอนไปท่านก็จะทราบว่ามีเม็ดเงิน พร้อมอยู่แล้วนะเม็ดเงินเนี่ยพร้อม แล้วทุกคนต้องลงทุนประชาชนทุกคนต้องรู้จักลงทุน เด็กรุ่นใหม่รู้จักลงทุนแล้วไปหาเงินจาก decentralized แล้วนะเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องไปหาเงิน decentralized มาหาเงินที่นี่เลย มาเริ่มต้นที่นี่เลยจะมีเงินได้มากกว่านะครับ นะก็เชิญเด็กรุ่นใหม่มาเริ่มต้นที่นี่กันนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ทั้งหลายเหมือนกันก็มาเริ่มต้นใหม่พลิกใหม่ทิ้ง ประเทศไทยตัวปลอมไปหมดเลยทิ้งอะไรที่ท่านยึดถือระบบระบอบการปกครอง ยึดข้างยึดฝ่ายเป็นสีแดงสีเหลืองสีอะไรเป็นสลิ่มเป็นสามนิ้วอะไรทิ้งไปหมดเลย ทิ้งหมดเลยฮะเพราะมันทำให้เราแตกแยก แล้วมาเริ่มต้นเกิดใหม่เป็นคนไทยตัวจริงอย่าลืมว่าทุกคนเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นะฮะ ต้องทิ้งต้องฆ่าตัวเองให้ตายฆ่าตัวเองอะ ที่เป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ขนาดนี้เราเป็นประชาชนนกแก้วนกทองเป็นประชาชนคนไทยตัวปลอมไม่ใช่คนไทยตัวจริง นะเพราะประเทศมันประเทศปลอมมันเลยทำให้คนทั้งประเทศกลายเป็นคนไทยตัวปลอมไปด้วยด้วยอัตโนมัติดังนั้นก็ต้อง ทิ้งไปนะ เพื่อตื่นรู้แล้วก็กำหนดทิ้ง อ่ะ นะด้วยการสมัครเป็น4ภูมิพลนะครับ ท่านก็จะได้สถานะใหม่ ก็จะได้เป็นประชาชนไทยจริงๆที่จะมาดูแล4แพลตฟอร์ม ซึ่งเป็น4แพลตฟอร์มหลักของโลก ที่เราจะไปคาน อำนาจกับทุนนิยมของโลกนี้ โดยไม่ได้ทำให้ทุนนิยมมันตายแต่ว่า มันเป็นกลไกของตลาดกลไกของประชาชน ประชาชนจะพลิกเปลี่ยนเองพลิกเปลี่ยนเอง ไม่มีใครมาปกครองแล้วจะปกครองตนเอง ระบบการค้าก็เปลี่ยนใหม่ ซื้อขายกันในระบบใหม่อย่างเงี้ยมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนอยู่แล้ว ประชาชนจะทำก็ทำได้ ไม่ขึ้นอยู่ประชาชนจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองถามว่าแล้วทำไมประชาชนต้อง ทิ้งแล้วมาเริ่มต้นใหม่มันต้องทิ้งสิครับเพราะว่าคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าคุณ นะ อยู่ในระบบระบอบนี้เป็นยังไงความมั่งคั่งมั่นคงมันก็ถดถอย มันไม่มีอ่ะ แต่ถ้ามาอยู่ใน ไอ้ระบบระบอบใหม่ที่ออกแบบความมั่งคั่งมั่นคงของท่านนั้นเนี่ยท่านจะพบว่า โอ้มันเป็นความมั่งคั่งมั่นคงถาวรอันแท้จริง อยู่ที่นี่เองอยู่ที่งานของคนตัวเล็กๆซึ่งเป็นคนแรงงาน ที่คิดออกมาได้ เพื่อมนุษยชาติจริงๆนะเพื่อประชาชนและมนุษยชาติอย่างแท้จริง นะครับแบบนี้ ผมไม่ไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมสีละ กับ กลุ่มใดๆนะครับ เพราะว่ามีหลักวิชาที่ถูกจึงไม่ไปนั่นเอง แล้วประเทศไทยมันก็ไปไหนไม่ได้ติดกับดักตัวเองแก้ปัญหาไม่ได้หลุดไปจากวงจรอุบาทไม่ได้เพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูกไง จึงไม่สามารถหลุดออกไปได้ ผมมีหลักวิชาที่ถูกจึงมาประกาศตัวประกาศตนเป็น ผู้นำ ก้าวหน้าสูงสุดเลยเป็นผู้นำนะแล้วก้าวหน้าสูงสุด ต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับ ซึ่งเป็นคนแรงงานธรรมดาคนหนึ่งคน ท่านดูแล้วก็โอ้โหมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะมา นำประเทศพาประเทศหลุดจากวงจรอุบาท คือถ้ามองศักยภาพมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามองทางเทคนิคที่ผมมีเนี่ยเป็นไปได้แล้วท่านก็ไปทำตามเทคนิคที่ผมให้ไว้สิครับเพราะแค่นี้เองมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ ใหม่เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เทคนิค อะไรที่เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณมีเทคนิคมันเป็นไปได้หมด ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยมันรถ ที่เขากำลังก่อสร้างเนี่ยนะรถแบ็คโฮหรือไงนะครับ ของอย่างเงี้ย มันมีเทคนิคมันก็ทำได้นะ แล้วก็ เครื่องบินคุณมีเทคนิคคุณก็ทำให้เหล็ก บินได้โอ้โหเป็นตั้ง100 ตันยังลอยขึ้นไปได้เลยนะ น้ำก็ลอยได้อย่างเงี้ย มือถือเนี่ยอยู่ห่างไกลแค่ไหนทำ ติดต่อเห็นหน้าเห็นตาทำธุรกิจธุรกรรมกันได้แล้ว เป็นอัตโนมัตินี่ท่านแค่นี้ท่านก็ เห็นภาพแล้วว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้เพราะอะไร เพราะมีเทคนิค เพราะฉะนั้นเทคนิคนี่แหละครับทำให้มันเป็นไปได้ โดยที่มันขึ้นอยู่กับใครก็ได้ที่มีเทคนิคนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้อลังการยิ่งใหญ่นะครับ เป็นคนตัวเล็กๆนี่แหละแต่ว่ามี step ขั้นตอนให้ไง step ขั้นตอนที่ผมให้ก็คือประชาชนนี่แหละจะเป็นพลิกเปลี่ยนมาเป็นผู้ปกครองตนเอง แต่ท่านต้องดูคลิปวิดีโอผม เพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยมันเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมแต่ท่านก็ไปทำตาม step ขั้นตอนมันก็ได้เพราะมันเป็นทางเทคนิคไงมันก็จะได้ท่านก็จะได้เรื่องราวใหม่ๆที่ผมได้อธิบาย แล้วก็แก้ทางมวยเศรษฐกิจไว้ให้แล้วนะการแก้ทางมวยเศรษฐกิจนี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องมั่งคั่งที่ท่าน เพิกเฉยไม่ได้ละเลยไม่ได้ เพราะมันคือเม็ดเงินมหาศาลของท่านไงนะคือเม็ดเงินมหาศาลที่ท่านแสวงหากันทุกวี่ทุกวันไปทำงานทุกวี่ทุกวันตากตำกันทุกวี่ทุกวัน คิดจนหัวสมองระเบิดทุกวี่ทุกวัน ก็คือเม็ดเงินนั่นเอง ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วอย่างง่ายๆสบายๆตามเทคนิคที่ผมแนะนำให้นี่แหละครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่ท่านควรที่จะมาศึกษาลงทุนทำง่ายๆสบายๆไม่ได้ยาก อย่างที่ท่านคิดเลยนะครับขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปเป็นตอนไปครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ